ดูสิกล่องเต็มไปหมดป้าโมนาห่อข้าวไปกินทุกวันนะคะ ห่อข้าวไปกินที่ทำงานทุกวัน เดี๋ยวทุกคนต้องงงว่าเอ๊ะบอกว่าปิดแล้วทำไมไม่ยอมลงสักทีจะลงแล้วจ้าจะลงแล้วจ้า <laughs> จะลงแล้วจ้าแต่ไม่ยอมลงสักที เอ๊ะบอกลาแล้วทำไมไม่ไม่ไม่ปิดหน้าจอสักทีวะใช่ไหม เก็บถ้วยเก็บชามโชว์ไง แก้วนะคะ มันมันดูเรียบร้อยดีเนาะบ้านเขามันเป็นระเบียบดีนะทุกอย่างเก็บเข้าตู้เก็บเข้าตู้เก็บเข้าตู้หมดไม่เหมือนบ้านเรานะวางเต็มนะโมนามาก็วางเต็มเหมือนกันนะ เสียบซ้ายเสียบขวา มาอยู่กับเขาก็ยังไม่วายนะเสียบซ้ายเสียบขวาเหมือนกันแหละนะคะ อะไรอะไรก็เก็บขึ้นตู้มันก็แปลกดีเนาะทำไมมันมันแข็งแรงนะทุกคนว่ามันแปลกไหม คือ ชั้นอะ มันก็แปะธรรมดาติดธรรมดาอย่างนี้นะ ทำไมมันแข็งแรงมันทนทานมันมันหนักนะทุกคนแต่ละชิ้นแต่ละอันน่ะแต่คุณภาพของเขาอะ คือมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีเหลื่อมกันมากคือวางของหนักๆอะมันไม่เหลื่อมไอ้ของที่วางมันก็เป็นแค่น็อตตรงเนี้ยที่เสียบวางเฉยๆนะมันสามารถปรับระดับได้นะคะมันมีรูสามารถว่าถ้าเรามีแก้วที่สูงอะไรเงี้ยเราก็ปรับให้ตรงเนี้ยมันสูงขึ้นอย่างเงี้ย มันมันมันหนักแต่มันคงทนดีนะคะการเก็บคงเก็บของของเขาเนี่ยเนาะ มัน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 โอเคมากเลยนะทุกคน โมนาว่ามันโอเคนะคะสารพัดยาสารพัดวิตามินไม่ใช่ไม่ใช่ยานะคะวิตามินวิตามิน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงอาหารนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้อีกนาทีเดียวนะคะจะครบชั่วโมงไม่ใช่อะไรเนาะไม่ใช่อะไรจะครบชั่วโมงนะคะ เนาะให้มันเต็มชั่วโมงโอ้ยแม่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 พ่อเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะคะ ให้มันเต็มชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมอุตี้อุ้ยอ้ายบอกอุตส่าห์ไม่บ่ายแล้วยังไม่ไปอีก มันจะได้เต็มชั่วโมงอุ้ยอ้ายพี่ก็ลืมดูเวลาตรงนี้ นะคะ กล่องเนี้ยเวลากินมากๆอ่ะถ้ามันเป็นรอยมากๆแล้วเดี๋ยวป้าโมนาก็ต้องเอาไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าทิ้งเป็นพลาสติกนะคะ เนาะ เพราะว่า โชว์จานไปแล้วเก็บจานไปแล้วให้ดูจานไปแล้วนะคะสองคนตายายว่าเยอะขนาดไหนนะคะ คือบางทีเวลาซื้อของมาป้าโมนาไม่ได้ซื้อของแพงนะ พูดแล้วก็พูดอีกก็คือซื้อของบางทีซื้อของที่มันลดราคาแต่เพียงแต่ว่าเราซื้อปริมาณมันเยอะนะคะ ไม่ได้ว่าซื้อของแพงแต่ซื้อของที่มันลดราคาแต่ปริมาณมันเยอะดูเวลาซื้อมาทีอ่ะบางทีซื้อมาโหลสองโหลสามโหลอ่ะบางทีเราเราซื้ออะไรบางทีเราก็แปลกนะเหมือนเป็นคนที่แบบ ใจใหญ่อะเวลาซื้อของอะอืมซื้อมาเยอะ มันไม่ใช่ของไม่มันมันเขาเรียกว่าอะไร แต่พอสภาพมันเสื่อมลงเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บเก็บทิ้งนะคะเก็บทิ้งเป็นพลาสติก เนี่ยบางอันเป็นน้ำนะคะป้าโมนาก็ยังเช็ดไม่ดีเลย เต็มไปหมด มันเยอะจนประเภทที่ว่าบางทีเรานึกนะ โหอยากมีแบบนี้ที่เมืองไทยเราซื้อมาแล้วคุณภาพมันโอเคคุณภาพมันใช้ได้คุณภาพมันดีนะคะ ไม่ใช่ว่าซื้อของโกโลโกโสมาแต่คุณภาพไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ของเขาคุณภาพดีอันนี้แต่ก่อนลุงบอกว่าให้ป้าโมนาใส่ใส่ใส่อาหารไปกินตอนเช้าป้าโมนาว่ามันใหญ่เทอะทะผลสุดท้าย คือก็มีสองชิ้น ไฮไฮมูเลอร์ มูเลอร์เตรียมไล่แล้วอะ มูเลอร์เตรียมไล่ลงเวทีแล้วอะ มูเลอร์บอกพอแล้วเลิกพูด ซาซาซา มัวเรียกแม่แล้วอะ ว่าไง แต่แค่เก็บลงกล่องแค่นี้ก็เยอะแยะ เก็บซ้ายเก็บขวาเนาะ มันหมดซะที่ไหนล่ะ เวลา ช้อนเชิญเวลาใช้